ไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือนี้ครับเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ เท่มากเลยทีเดียวตัวนี้เป็นซิลิโคนนะครับ มีความหนืดนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน BKK Speed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว Riding Gear นะครับ หรืออุปกรณ์การขับขี่ที่ไม่ใช่หมวกกันน็อคนะครับ เป็นถุงมือนะครับจากค่าย BERING ครับผมเป็นถุงมือใหม่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันราคาไม่แพงนะครับ ในมือของผมนะครับ ชื่อรุ่นว่า Walshe นะครับ W A L H H E นะครับ อ่านว่า Washer Walshe นะผมอ่าน Washer แล้วกันนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ใช้เป็น daily use นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างเบาสบายใส่ง่ายนะครับผมวัสดุนะครับ เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าตัวนี้ทำจากโพลีเอสเตอร์ผสมกับนีโอพรีนนะครับ แล้วก็มีพวก สาม ดี Mesh ผ้าไลก้านะครับ ตรงช่วงฝ่ามือนะครับก็เป็นผ้าหนังกลับเสริมเสริมเสริมหนังขึ้นไปให้มีความแข็งแรงครับ ตัวนี้เป็นผ้า Amara นะครับก็คือผ้าหนังกลับนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนทานสำหรับจับและกระชับมือมีซิลิโคนตรงนี้นะครับ เป็นรูปหัวกะโหลกค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ผมก็คร่าวๆครับไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเทียบกับตัวไทชิก็จะเป็นตัวไทชิ อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส ไทชิ สี่สามเจ็ด นะครับ ตัวนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ของของ BERING เนี่ยเป็นของฝรั่งเศสนะครับ ส่งมาจากทางฝรั่งเศสก็ราคาจะสูงกว่านิดนึง แต่ว่าด้วยด้วยผ้าแล้วผมดูว่ามันจะแข็งแรงกว่าตัวไทชินิดนึงนะครับ ตรงตรงนี้เป็นผ้าปริ้นลายนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูอย่างนี้เลย มันมีสองสีนะครับ มีสีแดงกับสีดำ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทีละสี อันดูสีแดงก่อน ตัวตัวนี้เป็นรูป BERING รู้สึกว่าจะเป็นรูปหมีหรือเสือ น่าจะเป็นหมีนะ อ่า เป็นหมี อ่า เป็นหมีนะครับ แล้วก็ ตัวฝั่งนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำแดง ตรงช่วงฝ่ามือทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นผ้าคล้ายๆกับผ้าไลก้านะครับ เป็นผ้าที่ค่อนข้างยืดได้เนี่ย ให้ ให้ อากาศถ่ายเทได้ค่อนข้างสะดวก เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน และตรงปลายนิ้วมี sensor system สามารถ touch screen ได้ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับคนที่ ขับขี่ แล้วใช้ในชีวิตประจำวันต้องดูแผนที่หรือต้องการกดรับโทรศัพท์กดเบอร์กดอะไรเงี้ยนะครับ ก็สะดวกไม่ต้องถอดถุงมือนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูอ่าตรงนี้เห็นไหมค่อนข้างสวยงาม เรื่องไซส์ก็ง่ายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกวิธีวัดไซส์ให้อีกทีหนึ่ง อันนี้ตามมาตรฐานก็คือมันจะวัดตามฝ่ามืออย่างนี้อ่าช่วงช่วงตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ช่วงร่องมือเนี้ยแล้วก็วาดยาวมา เอาคิดว่าช่วงที่เป็นช่วงที่กว้างที่สุดเนี่ยนับเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็ของผมวัดได้ประมาณ เก้า เซนก็เป็นไซส์ M นะครับ ถ้าเป็น สิบ เซนเนี่ยก็จะได้ไซส์ L นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม อันนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ก็ช่วงนิ้วปลายนิ้วของผมไซส์ไซส์ M ก็จะเหลือนิดนึงไม่เยอะนะครับดูนิ้วปกติดีไม่ยาวไม่อะไรเกินไปครับไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือนี้ครับเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับเท่มากเลยทีเดียวตัวนี้เป็นซิลิโคนนะครับมีความหนืดนะครับปกติเวลาเราจับ grip นะครับมันก็จะช่วยให้ถุงมือไม่ลื่นนะจนเกินไปนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ตรงตะกี้ที่บอกว่ามี sensor system เนี่ยจะมีตรงนิ้วชี้เท่านั้นนะครับสองนิ้วนะครับ มันจะมีตรงนี้ที่เป็นหนังเห็นไหมเป็นหนัง ถ้านิ้วอื่นมันจะไม่ได้เป็นหนังเป็นผ้าธรรมดาตรงนี้เป็นหนังเนี่ยสามารถ touch screen ได้เดี๋ยวขอหยิบถุงมือเอ้ยหยิบมือถือแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า ตืด นี่นะครับ สามารถ touch screen ได้เลยกดเบอร์โทรได้ นี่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 อ่าค่อนข้างดีเมื่อกี้อ่ะมือซ้ายและไอ้มือขวาละต่อไปก็เป็นมือซ้ายที่บอกว่า touch ได้สองมือ เห็นไหม ค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็ถือว่าใส่สบายนะครับผมแล้วก็ดูแน่นแน่นหนากว่าทางไทชินิดหนึ่งนะครับราคาก็แพงขึ้นนิดหนึ่งก็ดูแข็งแรงนะครับตรงฝ่ามือที่บอกเป็น หนัง Amara นะครับก็ดูตรงเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เป็นกาดเป็นอะไรนะครับแต่ก็เหมาะในสำหรับการในใช้ชีวิตประจำวันคือเราไม่ได้ขี่เร็วมากนะครับอันนี้ก็ช่วยเรื่องของการที่ว่าเราสไลด์ลงไปแล้วเป็นหมูดงหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลังมือในนี้มีกาดอ่อนอยู่นะครับ นิ่มๆไม่ไม่ได้แข็งมากนะครับตัวถุงมือนี้ได้ ซี อี นะครับ ซี อี ทั้งชิ้นเลยนี่ ซี อี ทั้งชิ้นเลยนะครับ ซี อี บางบางยี่ห้อเนี่ยมันจะได้แค่ตัว อ่าเรียกอะไรได้แต่กาดนะซึ่งของตัวโคมิเนะก็มีตัว ซี อี ทั้งชิ้นก็เป็นตัวโคมิเนะสองสองแปดตัวนั้นก็ได้ ซี อี ทั้งชิ้นตัวนี้มันจะมีเขียนอยู่เลยว่าได้ ซี อี นี่ เห็นไหมถุงมือได้ ซี อี ทั้งชิ้นนะครับแล้วก็ตรงช่วงข้อมือตรงนี้ตะกี้ตรงด้านบนเป็น Polyester ใช่ไหมครับช่วงข้อมือตรงนี้เป็น อ่า neoprene นะครับใครไม่รู้จัก neoprene neoprene ก็จะเป็นผ้าคล้ายๆกับเหมือนชุดดำน้ำแล้วกัน มันจะเป็นคล้ายๆโฟม อ่ามีความแข็งแรงเป็นโฟมนะนิ่มๆตรงเนี้ย ยืดหยุ่นได้นะครับเป็นเหมือนเหมือนเหมือน เคยเคยเห็นชุดดำน้ำไหมชุดดำน้ำมันก็จะเหมือนเหมือนเป็นเป็นผ้าผ้าผ้าแบบเหมือนผิวผิวของปลาโลมาอะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นโฟมอยู่ข้างในแล้วก็นี้ก็คือข้างบนจะทำให้ใส่สบายนะแต่ตรงช่วงนี้ก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็นิ่ม ได้ได้วัสดุสองอย่างตรงช่วงนิ้วทั้งหมดตรงนี้เป็นผ้าอ่าแล้วก็ที่ผมบอกตรงนี้เป็นผ้าไลก้านะครับก็คือมีความระบายอากาศเวลาเราขี่อะไรเงี้ยลมมันก็จะเข้าตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเมื่อกี้เราดูสีแดงแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูสีดำนะครับสีแดงก็สำหรับคนชอบสีสันสดใสนะถ้าสีดำก็เรียบๆอ่าอันนี้สีดำในมือผม ปึ๊บราคาของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ค่อนข้าง ถูกนะครับไม่ไม่ถึงกับถูกมากนะครับตอนตอนที่ถูกที่สุดของที่ร้านก็คือจะเป็นตัวสี่สามเจ็ดอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ก็อยู่กลางๆนะครับราคา ประมาณ สองพัน น่ะนี่ด้านด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นรูปหัวกะโหลกเป็นไงเท่นะครับ ช่วงร่องระหว่างนิ้วก็จะมีสีขาวตรงนี้อ่าเป็นผ้าไลก้านะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ ทัชสกรีนได้นะครับ สรุปอีกทีนึงแล้วกันเป็นถุงมือสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันมีการ์ดหลังมือนะครับ ตรงฝ่ามือมีผ้า Amara หรือหนังกลับที่เสริมตรงนี้ ตรงนี้มันตรงช่วงฝ่ามือเนี้ยจะหนาขึ้นนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ก็หนาแล้ว ตรงนี้มันก็จะหนากว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้หนาถึงขนาดเป็นแบบการ์ดสไลด์อะไรอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างโอเค แล้วก็นิ้วทัชสกรีนได้นะครับ มี sensor system นี่ sensor system นะครับ แล้วก็ ตัวการ์ดเอ้ยไม่ใช่ถุงมือได้ CE approved นะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ในราคา พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท BERING WALSHE นะครับ สวยงาม มีทั้งสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงอ่าใครชอบสีไหนก็สนใจสอบถามกันได้เลยนะครับผม อันนี้ ที่ร้าน บี เค เค Speed ทั้ง สาม สาขามีวางจำหน่ายแล้ว หรือซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับผมสามารถ ติดต่อมาในแฟนเพจ Facebook หรือใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่จริงๆหลักๆก็จะเป็น Facebook แล้วก็ใน ไลน์ นะครับผม หรือเข้าไปซื้อในที่ Shopee ก็ได้นะครับ บางช่วงบางตอนก็จะมี โค้ดส่วนลดนะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็ ลองไปหาโค้ดส่วนลด Shopee เขาจะมีแจกโค้ดตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ก็ลองไปดูแล้วกันยังไงวันนี้ก็ขอฝากรีวิวตัวถุงมือ WALSHE BERING WALSHE ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ